บอลเสิร์ฟของทางไดมอนด์ฟู้ดก่อนค่ะโดยณัฐนิชา ร้องได้นะคะ จังหวะไม่ได้อะโทเม สุพีมเล่นสั้นมายังไงคะแต้มนี้ ทตาค่ะเสิร์ฟ โทเมอัดมาลูกนี้เก็บกันได้ค่ะสุพีม โอ้แล้วมิกาสวนทัตตา แรงห่างไปหน่อย จังหวะไม่ได้ค่ะธนชา เอาแล้วล้นค่ะลูกนี้เจอสวน แรกได้ เข้ามาตีด้านในค่ะมาริกา บอลเสิร์ฟของธีรวรรณ แรกสวย นัชชาอัดมาเก็บได้ค่ะสุพีมกนิกาตีฉลับบล็อก รองได้ค่ะ ให้คณชาสวนขึ้นโอ้ยังเร็วค่ะ กาวางข้ามมา แบ็กได้ โอ้แล้วอัดมาสวยเลยค่ะเสิร์ฟของศศิวิมล ไหนดีของมาริกา คนแรกได้ค่ะ ธนชา ตรงนี้ไม่มีปัญหา ผลเสิร์ฟของธนชา แรกห่างไปหน่อยมาริกาวางข้ามมา มาริกาเสิร์ฟ ตามกันหน้าตาข่ายอยู่ที่ไดมอนด์ฟู้ดให้ศศิภาพร ฉลับบล็อก แรกได้ พัตตาลูกนี้เก็บได้ค่ะธนชา โทเมวางมาแล้วหลังยังเก็บทันเหมือนกัน คุณจิตวางบอลสั้น เราแก้ระยะไหลมาลูกนี้ ไปศศิภาพรเสิร์ฟ บอลสั้นปื้มจิตโอ้ยังเหนียวค่ะ โทเมวางมา แต่มีอีกครั้งค่ะ แรกได้3 เมตรหยอดค่ะธนชา สุพิมจะได้สวนให้สุทัตตาลูกนี้ ยังเก็บทันค่ะนริศรา โทเมอาจมา แหมก็เหนียวเหมือนกันค่ะสุพิม มาริกาวางข้ามมาก่อน แล้ว3 เมตรสวนมาโอ้โหเราจะ นำอยู่8-7ค่ะไดมอนด์ฟู้ด โอ้จากแดนหลัง สุริยาเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรกให้ธนัชชายังติดสุภัตตาค่ะ วางมาก่อน โทเมขึ้นหนักลูกนี้ แลบบล็อกมาสุพิมจะได้สวนให้สุทัตตาติดนริศราค่ะ โทเม อัดมาฉลับบล็อกลงไปค่ะ สุทัตตาเสิร์ฟ บอลแรก บอลแรกพอได้ให้โทเม โอ้โหวางลึกไปได้ บอลแรกได้ค่ะสุพิมเล่นสั้น เอาข้ามไปก่อน ศศิภาพรอัดมายังเก็บได้ ได้บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ธนัชชาโอ้โหเหนียวค่ะข้างหลัง อนิกาสู้เลยค่ะลูกนี้เก็บได้เหมือนกันศศิภาพรอัดขึ้นติดบล็อก เปลี่ยนมาที่ธนัชชาก็ยังติดบล็อก ไม่ไหวแล้วค่ะบอลจาก7-10บอลสั้นไม่ผ่าน บอลเสิร์ฟค่ะของศศิวิมล แรกได้กันนิกาค่ะลูกนี้มีตุ้มจิตให้ บอลเสิร์ฟค่ะของมัลลิกา ได้ค่ะบอลแรกธนชาหยอด เก็บทันค่ะสุพิม มัลลิกาตีฉลับล็อกออกไป เสิร์ฟอีกครั้งค่ะมัลลิกา เอาค่ะบอลแรกสวยธนชากดมาลูกนี้ไม่ไหวค่ะบอลสอง กนิกาค่ะเสิร์ฟ บอลแรกได้ธนชาจากแดนหลังติดบล็อก เก็บทันศศิภาพรอาจมาก็ยังเก็บได้ค่ะสุพิม ต้องแก้ไขก่อนค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ศศิภาพร ข้างหลังมีกนิกานะคะ สุภตาสวนคืนฉลับบล็อกโอ้ยยังได้ค่ะบอล12ค่ะ กนิกาเสิร์ฟ ได้อยู่ค่ะบอลแรกศศิภาพร ลูกนี้ บอลแรกพอได้โอ้แล้วเข้ามาตีจิตค่ะเสิร์ฟ ไปนิดนึงค่ะบอลแรก โทเมอัดฉลับบล็อกข้างหลังยังเก็บได้ค่ะสุพิม สุทัตตาตีบิดมาติดบล็อกสุทัตตาเอาอีกที เล่นเร็วมายังเหนียวค่ะสุพิม สุทัตตา แก้วริยาค่ะเสิร์ฟ ต้องแก้ไขค่ะ ตีวางมายังเก็บกันทันค่ะไดมอนด์ฟูด สุพีมจะได้บุกเลือกบอลสั้นสุริยาเสิร์ฟ ได้ค่ะบอลแรก เราโอเมบุกมาอย่างเหนียวค่ะสุพีมสุภาตาสวน 22-14 ค่ะสุพีม ต้องการอีกเพียง3แต้มเท่านั้นนะคะ โอ้จังหวะไม่ดีค่ะสุจิภาพร เล่นสั้นมาใหม่เต็มมือ เอาค่ะโทเมได้สวนค่ะลูกนี้จนากิจไทยสงลงมา ธนิกาจะหยอดลูกนี้ติดบล็อก เลมาที่สุภัตตา ได้ค่ะ โทเมหยอดคืน สุภัตตา แอกพอได้ สั้นไม่เต็มมือ ไว้ของสุพีม โอเมวางมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะ สุภัตตาจาก3 เมตรร้องได้เหมือนกันค่ะเดมอนฟูดธนชาเคาะหยอด โอเมเสิร์ฟ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะโทเม นี้นะคะที่เสิร์ฟให้เยี่ยมค่ะ เซตแรกชนะไปก่อนค่ะสุพีม 25-18 คะแนนค่ะ จะได้บุกค่ะสุพีม โอ้ก็เป็นกุลภานะคะทางโรมันฟูด สั้นมาลงมาเสิร์ฟ สุภตาหยอดมา หักล้นได้บุกอีกครั้งค่ะสุพีม สุภตาเอาอีกทีเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ธนชาสวนคืนติดกนิกาค่ะ มาริกาอัดค่ะ สุภตาเสิร์ฟธนชา อัดมาที่ วัชริยาเสิร์ฟ แข็งไว้หน่อยค่ะบอลแรกธนชาโอ้โหบิดมาสวน หลังมาเสิร์ฟค่ะมาริกา บอลแรกได้แก้วกยาไหล ยังเก็บได้ค่ะสุพิมให้ปื้มจิตสวนคืนโอ้ยังเหนียวค่ะไดมอนด์ฟูด จังหวะไม่ได้ค่ะ สุพิม เหลือให้ปื้มจิตอีกทีไดมอนด์ฟูด สุภพรเสิร์ฟมา มาริกาไปลูก บอลแรก ได้ค่ะมันได้ตรงนี้อาจฉลับบล็อกยังเก็บได้ค่ะสุพิมให้สุทัศตาสวนขึ้นเก็บบอลเสิร์ฟของแก้วภรรยา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรกคณิกาจากแดนหลังอุ่นโลก9-6 ค่ะ แรกพอได้ โอเมดอกเก็บทันค่ะ สุพีเลือกที่มาริกาโอ้โหแล้วปิดเข้าในสุริยาเสิร์ฟอีกครั้ง เอาค่ะบอลแรกสวย3 เมตรหยอดมายังรองทันค่ะสุภัตรา เอาล้นมาไดมอนด์ฟรูท ให้โคเมต้องผลักข้ามไปก่อน สุพิมเลือกที่มาริกาตีใส่บล็อกยังอยู่ที่สุพิม เลือกบอล เอาล้นค่ะบอลแรก มาริกาสู้มาตรงนี้ติดบล็อกยังทันค่ะยิงเอาข้ามไปก่อนแต่มันฟูด ให้ธนัชชาค่ะตรงนี้ ของกัญจนา แล้วมายาตีมาลูกนี้ ต่อค่ะ สตาร์เซิร์ฟธนชาอัดฉลับบล็อก ไม่ไหว เสิร์ฟพัสสีวิมล บอลแรกไม่ค่อยดี แก้ไขไปก่อน แต่มันฟูด ให้ธนชาหยอดมาเก็บได้ค่ะสุพิม เลือกบอลสั้นใหม่เต็มมือโอกาสของไดมอนด์ฟูดธนชามุมตรงติดปิยนุชค่ะ ยกให้มาริกาสวนคืน เก็บได้ค่ะ บอลสั้นสูงไป มาริกาสวนมาลูกนี้โอ้โหแล้ว4-8ก็ได้ห่างไปหน่อยค่ะ ฉลับบล็อกมาลูกนี้ ยังเก็บทันค่ะสุพิมมาริกาวางข้ามมาโอ้โหแล้ว เจออีกครั้งค่ะวัชยา สวยค่ะบอลแรกธนชาบิดลูกนี้ ธนชาเสิร์ฟ โดนจับฟาวค่ะไดมอนด์ฟูด ของสุพิมโดยมาริกา ออกมาได้ค่ะให้ไซมอน เสิร์ฟต่อเนื่องเลยค่ะมาริกา บอลสองยังทันค่ะ เอาข้ามไปก่อนสุพิม เลือกให้กนิกาเอาเหนียวค่ะ แต่บอลล้น ยังอยู่ที่ไดมอนด์ฟูด หวางข้ามมาสุพิมให้กนิกาตีใส่บล็อกแล้วไปบล็อกพักก่อนค่ะ กนิกาค่ะเสิร์ฟ สุภาพร สุภาพรลงมาเสิร์ฟ แรกพอได้ให้กนิกาลงมาเสิร์ฟค่ะกนิกา แรกพอได้ค่ะ ให้ไซมอนไม่ถนัดเท่าไหร่สุพีมให้ปลื้มจิต ยังเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด ค่ะแล้วลูกนี้การที่10สุภัตตาเสิร์ฟ3 เมตรกนิกา เอาค่ะบอลแรกสวย กาญจนาตีมายังเก็บได้ค่ะพยายามปัดข้ามมา ไดมอนด์ฟูด ให้3 เมตรลูกนี้ เข้ามาตีลูกนี้ติดบล็อก ให้สุวตาเปลี่ยนหยอดยังเก็บทันค่ะเป็นฟูดนัชชาอัดหนักให้ยังเหนียวค่ะ นาฬิกาวาง เอาค่ะสวยค่ะบอลแรก เข้ามาตีลูกนี้โอ้หลังเหนียวค่ะไดมอนด์ฟูด กาญจนาตีฉลับบล็อกยังรองได้ สุพีมให้วัชยาบอลสั้น ไดมอนด์ฟูดจะได้สวนจะหยอดติดบล็อก ให้โยนข้ามเอาเขาฉวยโอกาสเร็วแต่ยังอยู่ค่ะ กาญจนาวางมาก่อน สุทัตตาสวนเร็ว11อยู่6 คะแนนค่ะ ทวนค่ะ พาเสิร์ฟ ดีเท่าไหร่ครับบอลแรกกนิกาวางมาเอาล้น ได้บุกอีกครั้งค่ะสุพีม สุทัตตาวางเข้ามาลูกนี้เก็บได้ กาญจนาสวนคืนยังเหนียวค่ะสุพีม กนิกาหยอดจาก3 เมตร 22-16เอาค่ะบอลแรกสวย สวยค่ะบอลแรก ธนชาหยอด เป็น set point ของสุพีม ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรก สุภัตตาอัดติดบล็อก เปลี่ยนมาที่มาริกาเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด กาญจนาตีจาก3ลงมาเสิร์ฟค่ะกาญจนา สุภัตตา มายังเหนียวค่ะไดมอนด์ฟูด อัดมาติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูดเรียพรเอาอีกที ยังอยู่ที่สุพีม บอลสั้นมาไม่เต็มมือ โอกาสของไดมอนด์ฟูดศศิภาพรมุมโค้งตรงนี้บอลสองยัง เสิร์ฟต่อค่ะกาญจนา มาริกาอาฉลับบล็อกรองได้ค่ะไดมอนด์ฟูดให้ศศิภาพรไม่ถนัด สุพิมพ์ เลือกที่มาริกา มาริกาเคาะมาติดบล็อก แก่ไปก่อนเอาค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ธนัชชาติดบล็อก เสิร์ฟค่ะของไดมอนด์ฟูดนะคะโดยณัฐนิชา โอ้ออกมาตีลูกนี้เหนียวค่ะ สวนขึ้นมายังเก็บได้นะคะสุพีม สุภตาเคาะมาติดบล็อก เสิร์ฟค่ะณัฐนิชา โอ้เสิร์ฟมาค่อนข้างดีค่ะลูกนี้ สุภตาเสิร์ฟ แรก ได้ค่ะลูกนี้ตีมาติดบล็อก โอ้แล้วอัดมาด้านหลังยังรองได้ค่ะ วางเข้ามาลูกนี้ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะสุทัตตา เอาค่ะวันแรกได้3 เมตรสวนมาอุ่นเหนียวค่ะสุพีมกนิกาตีมาติดบล็อก เราบอลแรกไม่ดีเอาสวนเร็วมายังร้องกันทันค่ะสุพีม ขวางข้ามมา โอกาสของไดมอนด์ฟูด3 เมตรเราเป็นทันใน3 เท่าค่ะ นิกาตีมาลูกนี้เก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด สติวพร 3 เมตรหยอดมายังเก็บได้ค่ะสุพีม มาริกาโอ้โห เคลียร์เซิร์ฟ ศิวพรอัดมาติดบล็อก สติวพรอีกที่ยังเก็บได้ค่ะสุพีม ให้มาริกาไปฉลับบล็อกเอายังรอกันทันค่ะไดมอนด์ฟูด สุพีมได้บุกอีกครั้ง ให้มาริกาเข้ามาตีด้านใน6-3นะคะอัจฉริยาเสิร์ฟ ไซมอนยิงตรงค่ะลูกนี้7-4ค่ะ มาริกาเสิร์ฟ ไหนพอดีค่ะบอลแรก ไซมอนได้สวนลูกนี้ยังเก็บได้แล้วปลื้มจิตไหล8-4ค่ะสุพีม ไซมอนโอ้อัดมาลูกนี้กด2ทันค่ะ 3ข้ามไปก่อนได้บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด เปลี่ยนมาที่สศิภาพรโอ้โหยังเหนียวค่ะสุพีม ขวางลึกมาได้บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ไซมอนโอ้แล้วคราวนี้ไม่ไหวค่ะ ต่อ8มาริกา เสิร์ฟค่ะ บอลแรกสวยไหลมาลูกนี้ยังเก็บกันทันค่ะสุพีม เอาข้ามไปก่อนค่ะ ไดมอนด์ฟูด ให้ธนชะใหม่ถนัดค่ะ แล้วปื้มจิตสวนมาลูกนี้ยังได้ค่ะไดมอนด์ฟูด ศศิวพรอาจฉลับบล็อก กลับมาเสิร์ฟนะคะ บอลแรกได้ จิตตีฉลับบล็อกยังเก็บทันค่ะไดมอนด์ฟูด3 เมตรสวนมา ไดมอนด์ฟูด7-9 บอลสั้นปลื้มจิต แต่จะปัดข้ามเจอบล็อก แกไปก่อนค่ะ สุพรีมจะได้บุก สุทัตตาปิด ลงมาเสิร์ฟค่ะปลื้มจิต เอาความแรกสวยบอลสวิงไม่เต็มมือเท่าไหร่ สุทัตตาตีค่ะ 11-7 ปลื้มจิตเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรกแกระยะยอดเก็บได้สุพรีม ให้บริการจากแดนหลัง นลิศรา สุภาพรสวนมาลูกนี้เก็บได้เหมือนกันค่ะสุพิมบอลสั้น ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก ไซมอนวางข้ามมา ต่อ 12นะคะพยายามไล่อยู่ค่ะไดมอนด์ฟูด 13-8 สุริยาเสิร์ฟ นำอยู่6คะแนนค่ะสุพิม บอลเสิร์ฟนะคะโดยสุทัตตา บอลแรกสวยไซมอนโอ้ต้องเร่งสักหน่อยแล้วค่ะไดมอนด์ฟูด บอลสั้นมาติดบล็อกเอาค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ไซมอนสวนมายังเหนียวค่ะสุทัตตา นิกาวางข้ามมา บอลเสิร์ฟของสุพีมค่ะโดยวัชริยา โอ้บอลแรกสวย ฟูด นิกาปิด ไซมอน 2-19 เสิร์ฟค่ะสุพีม อยู่ที่10แต้มแล้วนะคะ ติ้งหม่องค่ะเพียงตะวัน สุพีม เพียงตะวันเสิร์ฟต่อ แรกได้ ไซมอนมาจากแดนหลังเก็บทันค่ะสุพีมให้ปลื้มจิตบอลสั้น ตะวันเสิร์ฟต่อ แรกห่างไปหน่อย ไซมอนจากข้างหลังเก็บได้ค่ะ ขึ้นมาตีลูกนี้ยังรองทันค่ะไดมอนด์ฟูดสุพิพรอาจมาติดบล็อกยังเก็บได้ ตรงนี้วางมาก่อนสุพิม เล่นบอลสองมายังรองกันทันค่ะ ไซมอนโยนข้าม แล้วบอล
หมายเลข8เข้า
น้องแก้วกัลยาลงมาอีกครั้งค่ะ เป็นฝ่ายได้บุกนะคะ โอ้แล้วเสิร์ฟเองเลยค่ะ